หน้าเจ็ดก็คือเจ็ดวันแรกก่อนที่คุณจะมีประจำเดือน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
นับจากวันที่มีประจำเดือนวันแรกไปเจ็ดวัน โดยนับวันที่มีประจำเดือนเป็นวันที่หนึ่งนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
นี่คือหลังเจ็ด หลังจากมีประจำเดือนวันแรกเจ็ดวัน ถือว่าเป็นวันปลอดภัยจากการตกไข่ สามวิธีหลั่งในยังไงไม่ให้ท้อง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ ถามกันเข้ามาเยอะแล้วก็ขอกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ขอวิธีแบบสดหรือว่าหลั่งในยังไงไม่ให้ท้อง หลั่งในยังไงไม่ให้ท้อง ถ้าเรียกร้องกันมาขนาดนี้นะคะ มันก็มีค่ะ วิธีการหลั่งในยังไงไม่ให้ท้อง แต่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 ต้องขอย้ำนะคะว่า การสดหรือการหลั่งในแม้จะหลีกเลี่ยง แม้จะรู้วิธีในการหลีกเลี่ยงยังไงไม่ให้ท้อง แต่ก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงนะคะ มีโอกาสเสี่ยงท้องสูงนะคะ ทางการแพทย์จริงๆแล้วเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้นะคะ แต่ถ้าหากว่ามันฉุกเฉินจำเป็นจริงๆ หรือมีเหตุผลจำเป็นมากๆนะคะ มันก็มีวิธีค่ะ การหลั่งในยังไงไม่ให้ท้อง เรามาฟังกัน ก่อนอื่นนะคะ คุณต้องเข้าใจคอนเซปต์ก่อน ถ้าหากว่าใครจะใช้วิธีการหลั่งในยังไงแล้วไม่ให้ท้อง สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือในหนึ่งเดือนเนี่ย การท้องของผู้หญิงจะเกิดขึ้นหนึ่งครั้งเท่านั้น ก็คือในวันที่ผู้หญิงมีการตกไข่ และหลังจากที่ไข่ตกออกมาแล้ว ไข่ของผู้หญิงนั้นจะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของการหลั่งในยังไงไม่ให้ท้องก็คือ คุณต้องหลีกเลี่ยงวันที่ผู้หญิงมีการตกไข่ เพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้ต่อมาก็คือ แล้วแฟนของคุณหรือตัวคุณที่เป็นผู้หญิงเนี่ยไข่ตกวันไหน โดยปกติแล้วไข่ของผู้หญิงจะตกช่วงกลางของรอบเดือน ช่วงกลางของรอบเดือนอยู่ตรงไหน โดยปกติแล้วในผู้หญิงที่มีการตกไข่ปกติ มีประจำเดือนปกติ ประจำเดือนจะมาทุกๆ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน เขาถึงเรียกว่าประจำเดือน ก็คือมาเดือนละครั้ง คำว่ากลางรอบเดือนก็คือตรงกลางของรอบประจำเดือนนั่นเอง สมมุติว่าประจำเดือนวันแรกของคุณผู้หญิงมาวันที่หนึ่ง โดยปกติแล้วอย่างที่บอกนะคะว่าประจำเดือนจะมาทุก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน ถ้าประจำเดือนเดือนนี้มาวันที่หนึ่ง ประจำเดือนรอบถัดไปมาวันที่ยี่สิบแปด ก็คือตรงนี้ ไข่จะตกช่วงกลางรอบเดือนใช่ไหมคะ ระหว่างวันที่หนึ่งนะคะ วันที่มีประจำเดือนวันแรกของเดือนนี้ ไปถึงประจำเดือนวันแรกของรอบถัดไป ก็คือวันที่สิบสี่ นี่นะคะ คือกลางรอบเดือน แต่ถ้าใครมีประจำเดือนวันอื่นก็นับไปค่ะ ไข่จะตกประมาณวันที่สิบสี่ นับจากวันที่มีประจำเดือนวันแรกไปค่ะ แต่โดยปกติธรรมชาติแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรเป๊ะๆ เพราะฉะนั้นไข่อาจจะมีการตกคลาดเคลื่อนได้ ก็คืออาจจะเร็วขึ้นสองวัน หรืออาจจะเลทไปสองวันจากวันที่เรานับได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นไข่อาจจะตกตั้งแต่วันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ หรืออาจจะเลทไปอีกสองวันก็คือ สิบห้า สิบหก ก็คือถ้าคุณมีประจำเดือนวันนี้ ไข่อาจจะตกได้ตั้งแต่วันนี้ วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะ ห้าวันนี้ถือว่าเป็นวันไม่ปลอดภัย เพราะว่าเป็นวันที่ไข่อาจจะตกได้ และวิธีการนับวันไข่ตกแบบนี้จะใช้ได้เฉพาะกับผู้หญิงที่มีประจำเดือนสม่ำเสมอทุกเดือนเท่านั้น รอบประจำเดือนสม่ำเสมออยู่ที่ทุก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันเท่านั้น ถ้าเป็นคนที่ประจำเดือนมาบ้างไม่มาบ้าง สองเดือน สามเดือนมาที คุณใช้วิธีการคาดคะเนวันไข่ตกนับแบบนี้ไม่ได้เลยค่ะ เพราะคนที่มีประจำเดือนไม่สม่ำเสมอ แสดงว่าสัญญาณการตกไข่ของเขานั้นไม่สม่ำเสมอค่ะ ไม่สามารถคาดคะเนวันไข่ตกได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ก็คือ อสุจิของผู้ชาย เมื่อเข้าไปอยู่ในโพรงมดลูกของผู้หญิง หรือมีการหลั่งในเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ได้ตายทันที หรือไม่ได้มีชีวิตอยู่แค่เพียงหนึ่งวันเหมือนกับไข่ของผู้หญิง แต่มันจะสามารถมีชีวิตว่ายอยู่ในโพรงมดลูกของผู้หญิงได้อีกประมาณ สามถึงห้า วัน โดยเฉลี่ยจะ สาม วัน แต่ก็มีนะคะ อสุจิบางตัวของคุณผู้ชายบางคนที่อึดสุดๆ ก็อาจจะมีชีวิตอยู่ในนั้นได้อีกถึง ห้า วัน และนี่คือสองสิ่งที่คุณต้องรู้ ถ้าคุณจะใช้วิธีการหลั่งในยังไงแล้วไม่ให้ท้อง รู้ว่าผู้หญิงมีการตกไข่วันไหน แล้วก็รู้ว่าอสุจิเมื่อมันเข้าไปอยู่ในโพรงมดลูกมีชีวิตได้อีก สามถึงห้า วันเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะหลั่งในแล้วไม่ให้ท้อง คุณต้องทำยังไงก็ได้ ไม่ให้อสุจิมันไปเจอกับไข่ของฝ่ายหญิงได้ อ่ะ สามวิธีหลั่งในยังไงไม่ให้ท้อง วิธีที่หนึ่งก็คือการนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ด อันนี้หลายๆคนคงเคยได้ยินกันมานะคะ หน้าเจ็ดหลังเจ็ดปลอดภัยยังไงไม่ท้อง แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าหน้าเจ็ดหลังเจ็ดมันนับยังไง เข้าใจกันถูกต้องแล้วหรือเปล่า วิธีการนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดก็คือให้เอาวันที่มีประจำเดือนวันแรกเป็นศูนย์กลางอยู่ตรงกลาง สมมุติว่าวันที่คุณมีประจำเดือนวันแรกคือวันนี้นะคะ วันที่สิบสี่คือวันที่คุณมีประจำเดือนวันแรก หน้าเจ็ดก็คือเจ็ดวันแรกก่อนที่คุณจะมีประจำเดือน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คือเจ็ดวันที่วงสีน้ำเงินนี้คือเจ็ดวันแรก ที่เป็นช่วงปลอดภัยจากการไข่ตก เพราะวันที่สิบสี่คือวันที่คุณมีประจำเดือน เจ็ดวันแรกนี้คือวันปลอดภัยจากการไข่ตก สามารถหลั่งในได้แบบปลอดภัย แล้วคำว่าหลังเจ็ดก็คือ นับจากวันที่มีประจำเดือนวันแรกไปเจ็ดวัน ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลังเจ็ดก็คือนับจากวันที่มีประจำเดือนวันแรกไปเจ็ดวัน โดยนับวันที่มีประจำเดือนเป็นวันที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่คือหลังเจ็ด หลังจากมีประจำเดือนวันแรกเจ็ดวัน ถือว่าเป็นวันปลอดภัยจากการตกไข่ แต่โดยปกติแล้วหลังเจ็ดนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผู้หญิงมีประจำเดือน หลายๆคนก็คงไม่ไหวนะคะ ถ้าจะบลืมมาหึ่มซ้ำกันในช่วงที่มีประจำเดือน หรือถ้าใครไม่แคร์ก็คือเขาเรียกว่าเป็นการฝ่าไฟแดง ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงปลอดภัยจากระยะไข่ตก เพราะว่ายังมีประจำเดือนอยู่ เพราะโดยปกติแล้วเมื่อกี้ที่เราคุยกันไป ไข่จะตกวันไหนคะ ไข่จะตกประมาณวันที่สิบสี่ นับจากวันที่มีประจำเดือนวันแรกไป ก็คือนับจากวันนี้ไป สิบสี่ วันจะเป็นวันที่ไข่ตก เพราะฉะนั้น เจ็ด วันแรกก็ยังถือว่าเป็นช่วงปลอดภัยจากระยะไข่ตก วิธีที่สองก็คือการสังเกตวันตกไข่ หรือการสังเกตตกขาว หรืออาการต่างๆที่เกิดขึ้นในวันตกไข่ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ วันที่ผู้หญิงมีการตกไข่เนี่ย มันจะมีลักษณะอาการหลายๆอย่างที่เป็นสัญญาณค่ะ หนึ่งสิ่งเลยนั่นก็คือการมีตกขาว โดยปกติแล้วผู้หญิงเนี่ยมีตกขาวได้ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะช่วงไหน ไม่ได้ติดเชื้ออะไร เป็นภาวะปกติก็มีตกขาวได้ โดยปกติแล้วตกขาวของผู้หญิงจะเพิ่มขึ้นจำนวนมากขึ้นนะคะ ในช่วงก่อนมีประจำเดือน หลังมีประจำเดือน แล้วก็ช่วงวันไข่ตก ก็คือช่วงกลางรอบเดือน ซึ่งลักษณะของตกขาวที่เกิดขึ้นในช่วงวันไข่ตก ลักษณะมันจะคล้ายๆไข่ขาว ใสๆ ยืดๆ หนืดๆ บางๆ นะคะ ไม่ได้เหนียวข้นเหมือนแป้งเปียก ไม่ได้เป็นสีขาว จะเป็นใสๆ เหมือนไข่ขาวเลยค่ะ ลักษณะตกขาวแบบนี้ที่เกิดขึ้นในวันตกไข่นะคะ จะเป็นตกขาวที่เกิดขึ้นเพื่อเอื้ออำนวยทำให้ผู้หญิงสามารถตั้งครรภ์ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตกขาวแบบนี้มันจะช่วยทำให้อสุจิเนี่ยหล่อลื่นอสุจิให้เข้าไปสู่ภายในช่องคลอด เข้าไปเจอกับไข่ได้ง่ายขึ้น ช่วยอำนวยความสะดวกในการตั้งครรภ์ จึงเป็นมูกวันตกไข่ เพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกคนนะคะ ต้องสังเกตตกขาวของตัวเอง ว่าวันตกไข่เนี่ย ตกขาวของเราเป็นยังไง ถ้ามีลักษณะตกขาวเหมือนกับช่วงกลางรอบเดือน นั่นแสดงว่าไข่จะตกแล้ว หรืออาจมีการตกไข่เกิดขึ้นแล้ว และอีกสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงไข่ตกที่เราสามารถสังเกตอาการของตัวเราเองได้ที่เป็นผู้หญิงนั่นก็คืออุณหภูมิร่างกายจะสูงขึ้น โดยปกติแล้วอุณหภูมิร่างกายจะสูงขึ้นหนึ่งวันก่อนไข่ตก แล้วช่วงเย็นมันก็จะลดลง แล้วเช้าอีกวันหนึ่งที่เป็นวันไข่ตกอุณหภูมิก็สูงขึ้นอีก หลายๆคนจะรู้สึกตัวเองได้เลยนะคะว่ารู้สึกแบบร้อนๆวูบๆเหมือนจะเป็นไข้ร้อนๆหนาวๆร้อนๆข้างในมันเป็นเพราะว่าเรามีการตกไข่และอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น เพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกคนต้องสังเกตตัวเอง ถ้าจะใช้วิธีนี้ต้องสังเกตว่า ตกขาวของเราเป็นยังไงในช่วงไข่ตก อุณหภูมิตัวเราเพิ่มขึ้นยังไงในช่วงไข่ตก แล้วช่วงนี้มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ถ้ามันมีทั้งตกขาวอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง แสดงว่าแล้วเป็นช่วงกลางรอบเดือนด้วย แสดงว่าวันนี้เรามีการตกไข่เกิดขึ้น ต้องพยายามหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ แต่ถ้าหากว่าสำหรับใครนะที่รู้สึกว่านับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดก็นับไม่เป็น นับวันไข่ตกก็งงๆ ไม่รู้ไข่ตกวันไหนยังไงนะคะ จะสังเกตมูกไข่ตกก็สังเกตยาก มีอีกหนึ่งวิธีนะคะ นั่นก็คือซึ่งวิธีนี้สะดวกแล้วก็ง่าย นั่นก็คือการโหลดแอปติดตามวันไข่ตกมาใช้ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ สมาร์ทโฟนอำนวยความสะดวกให้เรามาก ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะคะ มีหลายแอปมากเลยนะคะ แอปติดตามวันไข่ตก สามารถไป search กันได้เลยนะ หาแอปติดตามวันไข่ตกนะคะ แล้วก็โหลดมาไว้ใช้ได้ กรอกข้อมูลการมีประจำเดือนเข้าไปนะคะ แอปเนี่ยมันก็จะคำนวณให้เรานะ ว่าช่วงไหนเรามีโอกาสเสี่ยงตั้งครรภ์สูงที่สุด ช่วงไหนมีโอกาสเสี่ยงตั้งครรภ์น้อย ช่วงไหนประจำเดือนควรจะมา ช่วงไหนเป็นช่วงไข่ตก แอปมันจะคำนวณให้ตามความน่าจะเป็นในข้อมูลที่เรากรอกลงไปของการมีประจำเดือนแต่ละเดือนนะคะ มันก็จะคำนวณให้เรา ก็ใช้ได้ง่ายเลยค่ะ ดูจากแอป แอปก็สามารถบอกได้ว่าช่วงไหนเสี่ยงตั้งครรภ์สูง ช่วงไหนโอกาสตั้งครรภ์น้อยนะคะ ก็ลองดูวันในแอปได้ และนี่นะคะก็คือ สาม วิธีหลั่งในยังไงไม่ให้ท้อง แต่ก็ต้องขอย้ำกับทุกคนนะคะว่าการสดการหลั่งในไม่ใช้วิธีการคุมกำเนิดนะคะ จะใช้วิธีหลั่งในเนี่ย ก็ยังถือว่ามีโอกาสเสี่ยงค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆ แนะนำให้คุมกำเนิดด้วยวิธีปกตินะคะ ทางการแพทย์ ถ้าหากว่าคุณใช้ถูกต้องครบถ้วนตามคำแนะนำ มีประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์สูงกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอทุกคนสุขภาพแข็งแรง น้องสาวแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย